เมื่อกี้ผมที่โทรมาด่าพี่ผมอยากขอโทษได้ไหมครับพี่
ได้ครับแค่นี้เนี่ยแค่สนับสนุนกาชาพี่เนี่ยบัญชีเนี้ยพี่ไปเติมไม้แดง
ไม่ใช่ครับพี่อ่ะหลอกคนดูหิวเงินเมื่อวานพี่ก็บอกว่าปวดหัวแต่ว่าไอ้หลุยมาไลฟ์สดอะพี่เห็นพี่นั่งกินเหล้าอยู่ผมก็งงครับพี่
อ๋อ
คน
ตอนไหน
ดูเขา
User joined your channel.
เมื่อวานครับพี่นั่งกินเหล้าอยู่ครับพี่ผมเห็น
อะไรพี่ไม่ได้กินนะครับมีหลัก ฐานไหม
User left your channel.
ก่อนกล่าวหาเงี้ย
มีครับพี่ถ้าผมส่ง รูปให้คนดูเดี๋ยวผมไม่ถ้าผมส่งรูปให้ในกลุ่มแล้วให้คนดูรุมประณามด่าพี่โคตรยันโคตรพ่อโคตรแม่พี่ได้ไหมครับพี่เลิฟ
User left your channel.
อ๋อไม่ได้ครับน้องชายพี่
ถ้าพี่ไปกินเมื่อวานเอาง่ายถ้าพี่กินเมื่อวาน ผมขอให้พี่ขับไปโดน10 ล้อหามได้ไหมครับกลางถนนแถวเวลาพี่ไปกินเหล้าอะครับพี่
อ๋อ
ผมขอได้ไหมครับ
อ่าอ่า
ได้ไหมครับพี่ พี่กล้าพี่รักคนดูไหมผมถามแค่นั้นแหละ
รักครับรัก
ครับพี่ คนดูเขาก็รักพี่อยากให้พี่มา stream ทุกวันอยาก donate เงินให้ไปเติมกาชาครับไม่ใช่เอากินเหล้าไปหญิงเต PR
ครับ
วันนั้นก็ไปไก่เขือไปไก่เขือไปเป PR คนละ5,000ไอ้เขือบอกหมดทุกอย่างแล้วครับพี่ โดน PR หลอกและที่พี่เอาเงินซุกนม
ครับครับ
PR โดนเขาหลอกสูบอะครับพี่
โอ้โหครับ
นั่นแหละผมไม่อยากจะสอนนะเวลาผมสอนพี่เป็นสอนคนพ่อคนแม่พี่ด้วยว่า ตังอ่ะคนดูเขาให้ไปทำอะไรไม่ใช่ให้เอาไปให้สาว
ครับ
PR
ครับ
โดนเขาหลอกหมดตัวแล้ว
ครับ
ตังหมดตะมา ตังมีตะไปหายเลยคนดูเขารอเนี่ยน้องผมตายแล้วเนี่ยผูกคอตายเพราะพี่ไม่ stream เนี่ย แล้วเนี่ยพี่ชายผมไม่กินข้าวเนี่ย7
เออ
วันแล้ว เขานั่งรอพี่งอมเลยนั่งหน้าคอมรอพี่ stream นะครับพี่ ทำไมพี่แบบจิตใจทำขนาดนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
คนดูเขาก็รักพี่อยากให้พี่เลิกกินเหล้า ดมเคอะไรเงี้ยเลิกได้เลิก
ครับ
คนดูเขาเป็นห่วงกลัวจะตายก่อน แล้วก็มีเพื่อนผมบอกด้วยว่าที่อยู่ที่เพื่อนผมมาบอกว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหนเพื่อนผมกับแล้วก็มีเรื่องพี่เพื่อนผมก็เลยจะไปกระทืบพี่ผมห้ามไว้เพราะว่าพี่หลอกแล้วก็ด่าเขาที่
ครับ
donate ให้เขาก็ donate มาด่าครับพี่
ครับ
ที่เขาบอก donate ให้มาด่านั่นแหละเขาก็จะไปยิงพี่เขาแบบกะปิดพี่เลยผมก็เลยขอไว้บอกว่าพี่มาลีนี่เขาก็มีจิตใจดี
ครับ
หลอกเงินคนดูเอาไปหากินเหล้ากินยาผมก็อธิบายไปให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
นั่นแหละครับพี่ ผมไม่ได้อยากจะสอนหรอกครับพี่แต่แบบ คนดูเขาแบบสงสารอ่ะผมสงสารอ่ะ เนี่ยเขาคนดูเขาเนี่ยมีตั้งกี่พันเนี่ยเขาแบบรอพี่มา stream แต่ว่าพี่แบบกลับหนีไป เนี่ยพอพี่มีเงินพี่ก็ไปเลยคือผมไม่เข้าใจพี่เหมือนกัน
โอเคน้องโอเคขอบคุณมากที่เป็นห่วง
โอเค ครับผมก็เดี๋ยวผมก็ donate ตังค์ให้พี่นะครับพี่
เอามาสักแสนหนึ่งนะพี่จะเต็มกระชา
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะ donate ให้เอาง่ายพี่ไม่ต้องถึงประชาเดี๋ยวผมเอาเงินไปให้พี่กินเหล้ารีบๆแดกรีบๆตายไอ้ควาย
เฮ้ยแม่มึงไอ้เหี้ย ลี่